ตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงฮะ กำลังกินข้าวครับ ก็มีผัดไก่กะเพราฮะ แล้วก็ไข่ดาวนะฮะ ไข่ดาวฮะ แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม ซุปหน่อไม้ต้มกับโครงไก่นะ กินง่ายๆ นะฮะ โครงไก่เผื่อหมามันฮะ กับหน่อไม้นะ หน่อไม้ต้ม น้ำพริกปูฮะ กับหน่อไม้นะ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตก มาดูไก่ไข่ฮะ วันนี้ไข่มาห้าใบนะ นู่นก็ตัวแม่กำลังฟักไข่อยู่ข้างบนฮะ ตอนนี้น้ำเต็มไปหมดแล้วฮะ ในสระ